เอาละไปดูพระทวดอีกหนึ่งองค์นะครับ อันนี้เขาเรียกหน้าหนู เนี่ยเวลาเราดูใบหน้าเนี่ยเห็นไหมน่า จะกลมบ้องเลยนะครับน่าจะไม่เหมือนพิมพ์อื่นอันนี้คือหน้านิยมเขาเรียกหน้าหนูนะครับวอจุดจุดก็ดูตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ จะเป็นจุด full stop เลยนะสำหรับพระทวดวอจุดนะ อันนี้คือวอจุดเห็นไหมครับ จะมีจุดกลมๆเล็กๆนะ ถ้าเป็นวงกลมก็จะเรียกว่าวอกลวงนะครับ ถ้าเส้นไม่มีนะครับเป็นจุดเฉยๆก็เรียกว่าวอตัน นะครับนะหลวงพ่อทวดรุ่นนี้มีหลายพิมพ์นะการพิจารณานะครับรุ่นนี้คมมากนะครับดูเสี้ยนตามพื้นก่อนนะครับ ดูเสี้ยนตามพื้นเป็นหลัก นะบริเวณร่องพวกนี้ ในร่องจะมีเสี้ยนนะครับเห็นไหมครับ เสี้ยนพวกนี้ต้องเล็กๆคมๆนะครับ อันนี้ตามซอก นะถ้าวิ่งเป็นแนวตั้งก็จะวิ่งเป็นแนวตั้งทั้งหมด ถ้าวิ่งเป็นวงเดือนนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นวงเดือนทั้งหมดนะพระรูปหล่อปั๊มจะเป็นอย่างนั้นนะครับส่วนใหญ่ นะดูความคมชัดนะครับเสี้ยนที่พื้นดูบัวเห็นไหมครับดูบัวเด้งๆหน่อยคมๆ ชัดๆนะครับ นะดูตามซอกเนี่ยดูพวกรอยครูดรอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยพวกเนี้ย เป็นธรรมชาติพิมพ์นี้นะครับจำเป็นต้องมีจีวรก็ต้องคมนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยริ้วจีวรจะมีเส้นแตกแซมเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยตรงปลายไม้จิ้มฟันนะจะหลดมาจนถึงด้านล่างเลยจะมีเส้นแตกคมๆแบบนี้นะครับ ไหปลาร้าก็ลึกนะครับลึก ถ้าองค์สวยจริงๆก็จะมีเป็นลายเส้นซ้อนซ้อนซ้อนกันนะครับ นะ ใบหน้านะครับใบหน้าต้องมีความคมชัดแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยคมกริบเลย นะ ดูการให้แสงให้เงาของช่างนะครับสกุลช่างไม่ธรรมดาเนี่ยการให้แสงให้เงาทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับบริเวณนี้ก็จะมีเส้นแตก เห็นไหมครับ เปลือกตาด้านบนนะครับจะมีเส้นซ้อน นี่จะมีเส้นซ้อนอยู่ด้านบนนะครับ นะ ฝั่งนี้เวลาเราตะแคงดูก็จะลึกๆหน่อยนะครับแต่ก็จะมีเสี้ยนอยู่ในร่องนะครับเห็นไหมครับ บริเวณแก้มนะครับบริเวณโหนกแก้มพวกขมับพวกอะไรเงี้ยจะปรากฏรอยครูดเห็นไหมครับ นะ แล้วหูเนี่ย หูก็จะมีหนามเล็กๆนะครับนะบริเวณนี้จะมีขีดนะเห็นไหมครับขีดแบบนี้คมๆนะหนึ่งเส้น แล้วส่วนบริเวณเนี้ย จะเป็นรอยครูดนะครับรอยครูดจะมีเส้นขนแมวหลายๆเส้นนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยบริเวณเนี้ย นี่ เห็นไหมครับเป็นรอยครูดเลย ต้องบอกว่าหลวงพ่อทวดทุกรุ่นทุกรุ่นนั้น ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือจะเป็นอะไรปั๊มได้แรงนะครับปั๊มได้แรงปั๊มได้คมมากเนื่องจากพระหนา นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเขาต้องตีย้ำย้ำย้ำจนกว่าจะเต็มนะครับนะ ดูรอยครูดเห็นไหมครับด้านข้าง นะดูรอยครูด ปึ๊บรอยถากพวกนี้นะครับเห็นไหมครับ นะด้านหลังก็ตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือก็ต้องอ่านให้ได้ใจความนะครับเห็นไหมครับ มันจะมีเก๊อยู่ชุดหนึ่ง นะครับมันจะมีเก๊อยู่ชุดหนึ่งผมจำไม่ได้ว่า ตัวไหนมันบี้วะเนี่ยมันจะบี้3ตัวเลยมันจะบี้ดอเด็กวอแหวน และอะไรอีกตัวหนึ่งจำไม่ได้นะครับตัวนั้นเป็นตัวเก๊นะครับตัวเก๊ใหม่ที่ดีๆเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราดูตัวตัดนะเราดูตัวตัดเป็นหลักนะครับแล้วดูประกายเสี้ยน ดูประกายเสี้ยนตามพื้นนะครับเวลาเราปั๊มพวกนี้ก็เหมือนเหรียญก็จะปรากฏเสี้ยนเล็กๆๆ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 ๆนะครับ วอจุดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วบริเวณขอบบริเวณเนี้ยนะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับบางทีก็จะเป็นฝั่งนี้บางทีก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับวอจุดส่วนใหญ่แล้วจะมีแบบนี้นะครับเนี่ย จะมีเส้นแตกและมีเป็นร่องแบบนี้ เนี่ย ตัวหนังสือเป็นงาน handmade นะครับแกะค่อมกันไปค่อมกันมาตัวไหนแกะก่อนแกะหลังอย่างเงี้ยอยู่บนอยู่ล่างนะครับ ต้องมีมิติแบบนี้ ของเก๊เนี่ยมันจะดูเป็นมิติเดียวเลย เท่าที่เจอนะ ครับมันจะเป็นมิติเดียว นะรอยปลิ้นเห็นไหมครับรอยปลิ้นรอยล้นอย่างเงี้ย ดูธรรมชาติเป็นหลักตัวตัดข้างนะครับเนี่ยตัดแล้ว มีรอยครูดเป็นทางยาวนะครับ ลองเทียบตัวตัดดูบางคนก็จะเทียบบริเวณนี้เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับคู่นี้นะบริเวณนี้เป็นร่องบริเวณนี้เป็นเส้นนูนหนาๆแบบนี้ นะครับส่วนใหญ่บางคนก็จะเทียบจากมุมนี้ นะหากเพื่อนๆไม่รู้ว่ามุมไหนก็คือมุมนี้เลย มุมนี้นะครับ ตะแคงปั้งนะ นี่ ดูคู่นี้เลยนะครับเห็นไหมครับนี่หนึ่งเส้น นี่หนึ่งเส้น นะ แล้วก็มาดูอีกหนึ่งฝั่งนะครับ นะฝั่งนี้จะมีร่อง ลึกๆเลย หากมีแบบนี้ตรงกันนะครับน่านิยมแท้เลยนะครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นด้านล่างด้านล่างก็ เนี่ยจะมีร่องรอยของตะไบนะครับตะไบเก็บงาน นะเก็บงานไปเลยมีรอยครูดมีอะไรอย่างเงี้ยบางองค์ก็จะไม่เห็นนะครับพวกรอยครูดพวกนี้เพราะว่าบางองค์นั้นช่างตกแต่งเนี่ย มันคนละ เขาเรียกว่าคนละคนน่าจะมีหลายคนนะครับเนื่องจากพระมีจำนวนเยอะ บางคนก็ตะไบหนาๆไปเลยปื๊ดเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตะไบขวางก็มีนะครับตะไบขวางไปทางนี้ฟึบเดียวเลยนะจะไม่เห็นร่องรอยครูดแบบนี้หรือบางทีก็ตะไบแบบนี้ไปเลย นะครับสไลด์ตรงไปเลยนะครับตั้งก็ได้เฉียงก็ได้นะครับดูที่ความคมชัดเป็นหลักนะครับนะ ดูที่ความคมชัดเป็นหลักดูตัวตัดเป็นหลักนะครับมีตุ่มนี้นะครับแล้วก็มีเส้นนูนนะแล้วก็มีร่องหนาๆแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยมองเห็นชัดเจนเลยเนี่ย บางคนเขาก็จำคู่นี้แท้เลยจ่ายตังค์ได้เลยนะครับเนี่ยดูความคมชัดเป็นหลักพื้นเสี้ยนในพื้นมีไหมมีถามว่าของเก๊มีไหมของเก๊ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆต้องเข้าใจถึงธรรมชาติของเสี้ยนนะครับเสี้ยนในพื้นเหรียญ นะต้องเข้าใจธรรมชาติของเขาว่า มันจะไม่เกิดจากการที่ใช้ของมีคมของแหลมๆนะครับมาแก้ไขในบล็อกเนี่ยก็คือขีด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 ขึ้นไปเพราะฉะนั้นแล้วความผิวไหวนะครับความผิวไหวมันจะไม่เหมือนเสี้ยนที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติของการปั๊ม นะครับเห็นไหมครับเนี่ย เสี้ยนที่เกิดจากการปั๊มมันเป็นแบบนี้นะครับในร่องทุกร่องเลยเพื่อนๆจะสังเกตเนี่ยไล่ตั้งแต่บนจะหลดล่างเลยนะครับ เนี่ย ในร่องปากก็มีนะครับ ในร่องปากก็มีต้องบอกว่ามีตั้งแต่นี่เลยนะครับด้านล่างจะหลดด้านบนเลยนะครับในร่องหน้าผากร่องปากร่องอะไรอย่างเงี้ย มีหมดนะครับชัดแจ๋วแหววเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมในร่องหน้าผากมีหมดนะครับ มันจะมีตัวเก๊บางตัวนะครับวันนั้น ก็มีบางท่านเอามาให้ผมดูนะครับแล้วมาดูแล้วเสี้ยนมันแข็งไปเสี้ยนมันทื่อๆไปแล้วตัวตัดข้างที่สำคัญนะครับตัวตัดด้านข้างเนี่ยทำไม่ได้แบบสิ้นเชิงเลยนะครับคู่นี้ต่อให้เขา mark ยังไงเขาก็ไม่ได้พอเขามา mark ตรงนี้ได้เขาก็ mark คู่นี้ไม่ได้อยู่ดี นะครับเขาก็ mark คู่นี้ไม่ได้อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสำคัญที่สุดคือ ข้างตัดนะครับ ดูเป็น guideline กันมาพอสมควรนะครับไม่เข้าใจก็ส่งรูปมาถามได้นะครับยินดีตอบให้ทุกคำถามวันนี้ดูไลน์หมดครบทุกคนเลยดีใจมากนะครับ แต่ยังเหลืออีกเครื่องหนึ่ง <laughs> ยังเหลืออีกเครื่องแล้วก็เหลือในเพจนะครับก็ไล่ไล่ดูให้อยู่นะ ทักทายทุกคนในเพจนะครับสวัสดีทุกท่านเลยอาจจะอ่านชื่อไม่หมดนะครับขอประทานอภัยด้วยอ่านชื่อไม่หมดจริงๆ ทุกคำถามเดี๋ยวจะมาตอบให้เบรกที่3นะครับเบรกที่3ผมจะมาตอบให้ในนี้นะครับ แต่ไม่ได้ว่าพิมพ์ตอบนะผมจะตอบในรายการสดนะครับรอฟังแล้วกันช่วงนี้นะครับ ก่อนที่จะไปพัก รับชมสิ่งที่น่าสนใจนะครับ SMS 4230777 นะครับส่งมาได้เลยส่งตอนนี้ขึ้นทางหน้าจอให้เลยนะครับ 026786761 ร่วมพูดคุยกันในรายการนะครับเบรกหน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับผม